ทุกการเริ่มต้นย่อมต้องมีการสิ้นสุด ทุกความปรารถนาดี ย่อมต้องลงท้ายด้วยการให้อภัย ให้กำลังใจ ให้คำแนะนำที่ดี เป็นกัลยาณมิตรร่วมทาง เพื่อดำเนินออกจากทุกข์ด้วยกัน ไม่ว่ายุคใดสมัยใด สิ่งที่โลกต้องการคือความรัก ความเมตตา ความเกื้อกูลเสียสละ ที่ใดอบอวลด้วยความรัก ที่นั่นย่อมมีความสุขและความอบอุ่นเสมอ ยิ่งความรักบริสุทธิ์และสูงส่งมากเท่าใด ก็ยิ่งมีความละมุนละไมมากเท่านั้น ถ้าเธอละความรักที่เป็นกามารมณ์ได้แล้ว เธอจะเข้าใจความรักที่เป็นอุดมการณ์ ถ้าเธอละความรักที่เป็นอุดมการณ์ได้แล้ว เธอจะเข้าใจความรักที่เป็นเมตตาธรรม ถ้าเธอละความรักที่เป็นเมตตาธรรมได้แล้ว เธอจะเข้าใจความรักที่เป็นแสงสว่าง ถ้าเธอละความรักที่เป็นแสงสว่างได้แล้ว เธอจะเข้าใจความรักแบบกุหลาบเมฆ ถ้าเธอเข้าใจความรักแบบกุหลาบเมฆ แสดงว่าความรักของเธอเป็นความรักแบบพุทธะแล้ว รักแบบพุทธะเป็นความรักที่พุทธะมีต่อเธอและมีต่อโลก รักแบบพุทธะเป็นความรักที่มีเพียงความรัก แต่ไม่มีทั้งผู้รักและผู้ถูกรัก เพราะเป็นรักที่ไร้อัตตาตัวตน จึงเป็นความรักที่อยู่เหนือเงื่อนไขของทุกทุกประการ พุทธะทรงแนะนำเรื่องความรัก และการแสดงออกเรื่องความรักไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเอ็นดูใคร และใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตาม เป็นอำมาตย์ก็ตาม ญาติหรือสายโลหิตก็ตาม ชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริง ความจริงอันประเสริฐสี่ประการอะไรเล่า ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์หนึ่ง ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์หนึ่ง ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์หนึ่ง ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนี้ในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคะกรรม อันเป็นเครื่องประกอบให้รู้ถึงทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ในเมื่อโลกนี้ระงมอยู่ด้วยทุกข์ เพราะถูกไฟปรารถนา ไฟเคียดแค้นชิงชัง และไฟแห่งความลุ่มหลงแผดเผาอยู่ทั้งวันทั้งคืน ถูกความทุกข์ทั้งสิบเอ็ดอย่าง เช่นทุกข์เพราะการเกิด ทุกข์เพราะความชรา ทุกข์เพราะความตาย ทุกข์เพราะความลำบาก ทุกข์เพราะความเสียใจ ทุกข์เพราะความแห้งใจ ทุกข์เพราะความพิไรรำพัน ทุกข์เพราะพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งที่รัก ทุกข์เพราะปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น เล่นงานอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้แล้ว ฉะนั้น ถ้าหากมีความเอ็นดู มีกรุณาธรรมในญาติ ในสายโลหิต หรือในชนเหล่าอื่น และเขาพร้อมจะน้อมรับความปรารถนาดีที่เราจะยื่นให้ สิ่งที่ควรกระทำก็คือ การแนะนำอริยสัจสี่แก่เขา ตามพระบรมพุทโธวาทที่ได้อัญเชิญมาเป็นปัจฉิมบท เพราะการแนะนำอริยสัจสี่แก่ผู้ใด เท่ากับเราให้บรมสมบัติ อันประมาณค่ามิได้แก่ผู้นั้น ด้วยเหตุว่าผู้ใดได้ดำเนินบนทางแห่งอริยสัจ ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้กำลังดำเนินออกจากสังสารวัฏ กำลังดำเนินออกจากความแก่ ความเจ็บ ความตาย และความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ในสังสารวัฏนี้จะหาสมบัติใดมีค่ากว่าอริยสัจสี่หามีไม่ และในสังสารวัฏนี้จะมีหนทางดำเนินใดประเสริฐยิ่งกว่ามรรค อันประกอบด้วยองค์แปดไม่มีแล้ว สกุณาเดรัจฉาน เมื่อต้องการจะแสดงความรักต่อคู่รัก มักแสดงออกด้วยการสยายปีกร่ายรำ โชว์ลวดลายสุดสวยบนแผนหาง เพื่อดึงดูดความสนใจ ธรรมเนียมชาวโลกผู้มีกิเลส เมื่อต้องการจะแสดงความรักต่อคนรัก มักแสดงออกด้วยการมอบดอกไม้ ให้ของขวัญ และเงินทองของชอบใจ ที่เธอได้รับแล้วมีความสุข ส่วนธรรมเนียมของอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เมื่อต้องการจะแสดงความรักที่อยู่เหนือเรื่องของกามารมณ์ มักแสดงออกด้วยการให้ธรรมบรรณาการ ที่เป็นความรู้ในเรื่องอริยสัจ และความรู้ในการดำเนินออกจากทุกข์ ทั้งนี้มิใช่ด้วยหวังจะได้สิ่งใดตอบแทนกลับมา แต่ด้วยสายทานแห่งความกรุณาที่หลั่งไหล หวังเพียงให้เธอผู้ถูกศรแห่งความทุกข์ปักอก กำลังลอยคอแหวกว่ายอยู่ในห้วงทะเลแห่งน้ำตา ได้ขึ้นสู่ฝั่งอันเกษมปลอดภัย ที่ความทุกข์ความเสียใจไม่อาจทำร้ายเธอได้อีกตลอดนิรันดร์กาล ในทางตรงข้าม หากเรายังไม่บรรลุเป้าหมายในชีวิต ถ้ารักตัวเองและอยากมอบของขวัญล้ำค่าให้กับตัวเอง จะมีสิ่งใดสมควรสรรหามาให้ตัวเอง เท่ากับการจัดสรรเวลาให้ตัวเอง ได้มีโอกาสศึกษาเรื่องอริยสัจ และดำเนินตามรอยเท้าของพระพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลายเล่า เพราะหนึ่งเท้าที่เราย่าง หมายถึงหนึ่งก้าวที่เราออกห่างจากความทุกข์ เมื่อเราเพียรเดินจนสุดทาง ย่อมหมายถึงเราได้ดำเนินจนถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้ว สรรพสิ่งในโลกทั้งที่เป็นวัตถุและสังขารที่มีวิญญาณครอง พระพุทธเจ้าตรัสย้ำเตือนว่าเป็นสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ควรหมายมั่นว่าเป็นตัวตน เพราะเป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัย เพราะเป็นสิ่งอันใครๆมิได้ดังใจปรารถนา ฉะนั้น หากพอมองเห็นความชราในปัจจุบันที่สืบต่อจากเด็กน้อยในอดีต มองเห็นความตายในอนาคต ที่จะสืบต่อไปจากความชราในปัจจุบันแล้ว กิจที่ควรทำอย่างรีบด่วนที่สุดในตอนนี้ คือรีบเพียรดำเนินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วเถิด โดยเฉพาะปัจฉิมวาจาที่ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตร ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน